เป็นพิธีกรรายการโรยซีปีแรกใช่ไหมครับ มันก็อยู่ในตึกแกรมมี่แล้วใช่ไหมมันก็อ่ะไปสัมภาษณ์นู่นสัมภาษณ์นี่ จนวันหนึ่งเราได้ไปเนี่ยครับที่เอไทม์ครับเออก็ไปเจอพี่ตังหัวหน้า พี อาร์ พอพี่ตังรู้ว่าเราอยากเป็นดีเจอะไรเงี้ยเราก็บวกกับเขาก็กำลังหาดีเจใหม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เลยให้เราไปทำ demo โปรดิวเซอร์โทรมาบอกว่า พุฒ จัดรายการวิทยุ ตีสองถึงตีห้า โอเคไหมโอเคมากครับพี่ตอนนั้นคือแบบเหมือนอารมณ์แบบอยากจะกรี๊ดให้ตุ๊ดแตก ต่อให้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันดึกโคตรๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนฟังเราหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นคือมันดีใจมากที่แบบที่ความฝันของเราที่เราพยายามมันมาที่เราที่เราฝึกมันมาอะไรเงี้ยเสียงของเราจะได้ผ่านตัวเลข เก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วอ่ะดีใจมาก ตอนเป็นดีเจปีสองปีแรกมันก็ยังแบบ โนเนมอะครับมันก็ดีเจพุฒคือใครอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่อะเราก็จัดรายการไม่ได้จัดแบบง่วงๆอะคือเราก็ alert เราก็ทำมันแบบเต็มที่ปีต่อมาได้ย้ายมาจัด prime time เลยอะไรเงี้ยครับสองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน พอเป็นดีเจแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเราได้ทำงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้ก็มีได้เล่น เอ็ม วี บ้างมีได้ถ่ายโฆษณาบ้างหรือไปรับเชิญละครเรื่องนี้บ้างก็เหมือนแบบเป็นเป็นบันไดหนึ่งขั้นที่แบบต่อยอดอย่างอื่นมาด้วย
คือจากวันนั้นนะครับที่พี่ไม่รู้จักเลยว่าเขาเคยเป็นพิธีกรในการทีวี จนเขาได้มาเป็นดีเจแล้วณวันนี้ได้มาเล่นละคร
มันคงเป็นช่วงจังหวะพอดีอะไรเงี้ยครับที่เล่นนางฟ้ากำลังแบบหาตัวพระเอกอยู่อะไรเงี้ยฮะเขาก็ ลองให้มาแคสดูอะไรเงี้ยครับ
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอย
คนที่ชื่อบิวตี้นี่ เก่งทั้งคนเก่งทั้งนกเลยเนาะ
ฉันรักทั้งหัวใจ
มันยากครับเล่นละครคือเราอาชีพจริงๆของเราคือเราเป็นดีเจเราเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นแล้วความถนัดของเราเราจะไปชำนาญทางด้านนั้นมากกว่าต่อไปนี้คุณไม่ต้องสู้แล้วก็ทำอะไรคนเดียวอีกต่อไปละ คุณจะมีผมเสมอ พอละครออนปั๊บไปเดินห้างก็จะมียกตัวอย่างเช่นคุณป้าเดินมาโอ้ชอบคุณทีพบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อ๋อครับขอบคุณครับอะไรเงี้ยพอป้าก็เดินไปแล้วเราก็เดินของเราหน้าเราก็เปื้อนยิ้มไปไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ด้วยเสน่ห์ของรูปร่างหน้าตาและความสามารถ จึงทำให้ปัจจุบันดีเจพุฒกลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของคนในวงกว้าง จนตอนนี้ไม่มีอะไรมายั้งกระแสความฮอตของเขาได้เลย ซึ่งวัดได้จากงานที่เข้ามาตลอดจนเขาต้องทำงานเต็ม เจ็ด วันต่อสัปดาห์ครับ
ไม่คิดว่าตัวเองจะจะเต็มเจ็ดวันอะไรเงี้ยครับก็ตอนที่เป็นดีเจหรือว่าเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยมันก็ทำงานทุกวันแหละแต่ว่า มันก็จะไม่ได้แบบยิงยาวเหมือนถ่ายละครอะไรเงี้ยแล้วบวกกับรับสองเรื่องอะไรเงี้ยมันก็แน่นไปเลยครับเจ็ดวันอะไรเงี้ยฮะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก ต้องบอกว่าประทับใจในตัวเขาตั้งแต่วันแรก เพราะว่าเขาดูเป็นคนหล่อ เป็นคนแบบเหมือนหุ่นทุกอย่างดูจะ perfect แต่ว่าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน พอได้มาทำงานด้วยต้องบอกว่าเป็นนักแสดงในฝัน
น่ายินดีที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงหน้าใหม่ที่มีความสามารถมากขนาดนี้แล้วก็มีความรับผิดชอบมากมายขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าพี่จะทำงานไม่หนักกับนักแสดงใหม่ซึ่งแทบจะไม่มีศาสตร์ละครเลยด้วยซ้ำ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ได้เป็นดีเจแล้วพุฒก็เหมือนเดิมนะเป็นเด็กดีคนหนึ่งที่ที่ตั้งใจเขาพูดกับพี่คำหนึ่งแบบผมจะตั้งใจทำไม่ให้พี่ผิดหวัง
เขาก็ฟันฝ่าอะไรมาเยอะเหมือนกันจนถึงจะถึงแบบวันนี้ครับก็มีหลายคนนะครับที่ชีวิตลำบากเหมือนกันแต่ผมอยากให้มองพุฒเป็นตัวอย่างว่าเวลาเขาลำบากเนี่ยเขารู้เขาต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้สิ่งที่เขาฝันไว้เพื่อที่จะได้ดูแลคนที่เขารักเพื่อที่จะได้แบบทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จขึ้นมา
ในวันที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและได้รับความนิยมจากแฟนๆ นั่นเพราะความมานะอุตสาหะตั้งใจทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่ ถึงแม้เส้นทางการก้าวเดินจะขรุขระทั้งเหนื่อยและท้อ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่เล่าความลำบากให้คนที่เขารักมากที่สุดในชีวิต อย่างคุณพ่อคุณแม่ได้ฟัง
พอมองย้อนกลับไปมันก็มันก็ยิ้มได้เสมออะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยครับที่ที่เราเก็บไว้เป็นเป็นแบบเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองแล้วมันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่ว่าเราเคยผ่าน การเดินทางแบบนั้นมาเราก็ไม่ไม่ ไม่ได้เล่าชีวิตของเราที่ที่เราแบบเราเรานอนน้อยเรากินข้าววันละแบบมื้อสองมื้ออะไรเงี้ยฮะหรือว่า สิ้นเดือนแล้วแล้วเรารู้สึกว่าตังค์ไม่พอใช้อ่ะต้องแบบซื้อบะหมี่กึ่ง เก็บไว้อะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่เคยแบบ เออ เล่าว่าเราลำบากอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาสบายใจไม่สบายใจเราก็แบบ ให้ชีวิตเราดีก่อนแล้วเราค่อยแบบค่อยกลับไปเล่าให้เขาฟังว่าแบบ อ่าโอเค อยู่ได้นะอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากทำให้ วันหนึ่งอ่ะเขาเขาภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ยว่าแบบ เออเด็กคนหนึ่งที่อ่า พ่อแม่จะมองว่าตอนเรียนมัธยมหรือว่า เรียนประถมไม่รู้ว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งเราเรารู้สึกว่า เราไปรอดเราก็โอเคอะไรเงี้ยครับ